ประเทศลาวทำไมใช้เงินไทยช่วยอธิบายหน่อยจ้าเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็มาพบกับช่อง Thip Channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ Thip กะสิมาตอบคำถามแฟนคลับเนาะมีแฟนคลับท่านหนึ่งเพิ่นถามอ่าในช่อง Thip มาหลายมื้อก่อนเนาะเพิ่นถามที่โพสต์ คลิปที่ Thip ไปซื้อที่ให้ไอพ่อเนาะ พี เอ็น เอ็น เพิ่นถามว่าประเทศลาวทำไมใช้เงินไทยช่วยอธิบายหน่อยจ้าเนาะอันนี้ก็เป็นคำถามที่พี่เพิ่นถาม Thip มาเนาะในช่อง Thip ซึ่งก็เลยว่าจะมาตอบคำถามในคลิปนี้เนาะซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือย้อนไปเมื่อหนึ่งปีก่อนเนาะ Thip เคยอ่าเฮ็ดคลิปหนึ่งก็คือใช้เงินบาทไทยในลาวเนาะ อ่าแล้วก็สองก็คือทำไมสินค้าที่ประเทศลาวถึงแพงแล้วก็สามก็คือว่าอ่าเหตุผลที่ว่าคนลาวมักใช้สินค้าไทยเนาะพี่น้องซึ่งก็ เฮ็ดดนมาแล้วเนาะแต่ก็เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ที่พี่น้องถามมาเนาะซึ่ง Thip ได้รวบรวมเหตุผลหลักๆที่ Thip คิดว่า มันมีผลต่อการที่ว่าเป็นหยังเงินบาทไทยจึงสามารถนำใช้ในลาวได้อย่างหลวงหลายเนาะพี่น้องซึ่งคือ ที่ Thip เคยเว้าในคลิปก่อนเนาะสินค้าที่ว่านำเข้ามาในลาวก็จะมีประมาณ สองสาม ประเทศหลักๆเนาะที่ว่านำเข้ามา อ่าประเทศทำอิฐหรือว่าประเทศหลักที่ว่านำเข้าสินค้ามาหลายที่สุดก็คือนำเข้าจากประเทศไทยเนาะพี่น้องซึ่งหลายๆคนที่ว่าเคยมาเที่ยวลาวก็สิเห็นแบบประเทศไทยในลาวหลายเนาะ เกือบแบบมีหยังอยู่ไทยอยู่ลาวก็มีแบบนั้นเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือ อ่าเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าเป็นหยังจึงใช้เงินบาทไทยในลาวได้คืออ่าแม่ค้าเนาะ ซื้อเครื่องจากไทยแน่นอนว่าต้องเอาเงินบาทไทยไปซื้อเครื่องมาบ่มีแบบบ่บ่สามารถเอาเงินลาวไปซื้อเครื่องจากไทยได้แม่นบ่พี่น้องฉะนั้นคือแบบเวลาแม่ค้าซื้อเครื่องจากไทยมาลาวเมื่อก่อนนี่ก็คือส่วนหลายซื้อเป็นเงินบาทก็จะขายเป็นเงินบาทแต่ว่านโยบายใหม่ของทางทางลาวเนาะเพิ่นก็สิแบบว่าขายอยู่ลาวให้ตีเป็นเงินอ่ากีบลาวก่อนฉะนั้นหลายๆห้างสรรพสินค้าเนาะก็สิตีอ่าเป็นเงินลาวเนาะสินค้าที่มาแต่ไทยแต่ว่าต้องอ่าขายเป็นเงินกีบเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ยังมีสินค้าบางอย่างเพิ่นก็ไล่เป็นเงิน เงินบาทคือกันเนาะหรือว่าถ้าสมมุติว่า ขายเป็นกีบก็อย่าแต่ว่าคันอยากจ่ายเป็นบาทแม่ค้าก็ยังรับเงินบาทคือกันเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นพยายามอ่าเก็บเงินบาทไว้เพื่อไปซื้อเครื่องในงวดต่อไปมาขายอยู่ที่ลาวอีกเนาะอย่างเช่นแบบว่าอยู่ร้านแม่ Thip จังซี่เนาะแม่ Thip ก็ขายเครื่องเนาะอยู่ตลาดซึ่งเอ่อเวลาที่เพิ่นจะไปซื้อเครื่องเนาะเพิ่นก็สิถาม Thip ตลอดว่า Thip มีเงินบาทบ่เนาะอันนั้นเพิ่นอยากได้เงินบาทอยากแลกเงินบาทนำเพื่ออันเอาไปซื้อเครื่องมาขายเพราะว่า อ่าเครื่องบางอย่างเขาขายเป็นบาทเด้พี่น้อง คือที่เว้าแหละ เขาจะบ่ขายเป็นกีบเพราะว่าคือค่าเงินมันขึ้นมาลงเนาะมันอ่านะความเสถียรมันบ่คือเก่าเนาะส่วนหลายถ้าแบบเอาเป็นเงินบาทได้เพิ่นก็สิขายเป็นเงินบาทเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็หนึ่งในเหตุผลเนาะข้อที่หนึ่งเนาะซึ่งแล้วก็ยังบ่หมดเนาะเครื่องอุปโภคบริโภคที่ว่าขายอยู่ในลาวที่ที่เว้าว่ามาจากไทยนี่มีหลายอีหลีเช่นอ่าเครื่องโทรทัศน์พัดลมตู้เย็น คอมพิวเตอร์บ่อ่าตู้เอกสารปรินเตอร์หลายๆอย่างเนาะคือว่าขายเป็นเงินบาทเนาะพี่น้องอ่าบัดนี้เหตุผลข้อที่สองก็คืออันนั้นเมื่อกี้เราเว้าว่าข้อที่หนึ่งคือเป็นสินค้านำเข้าฉะนั้นคือความต้องการเงินบาทก็จะมีแม่นบ่บัดนี้เราจะมาเว้าสินค้าที่ว่าบ่ได้นำเข้ามันก็ยังขายเป็นเงินบาทเนาะเช่นแบบว่าอ่าข้อที่สองก็คืออย่างเช่นขายเรือนขายรถอ่าขายอันอิหยังเกาะเป็นอาคารปลูกสร้างจั่งซี้นะเพิ่นจะบ่ได้เว้าเป็นเงินกีบเนาะคือคืออาจจะมีเว้าแต่ว่าเล็กน้อยเนาะส่วนหลายน่ะเพิ่นจะเว้าเป็นเงินบาทเงินดอลลาร์อย่างเช่นขายดินเนาะประกาศขายดินก็ขายแมตกะเรเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเมตรกะเรเนาะหรือว่าอ่าเรือนหลังนี้ขายประมาณหนึ่งล้านบาทเนาะแบบนี้หรือว่าดินก็คือกันหรือว่าอื่นๆเนาะพี่น้องที่ว่ามันมันก็น่าจะขายเป็นลาวแม่นบ่แต่ว่าเพิ่นก็ขายเป็นเงินบาทเนาะตามความรู้สึกของ Thip เนาะเป็นหยังเพิ่นจึงขายเป็นเงินบาทคิดว่าถ้าเว้าเป็นเลขลาวนะมันจะเงินจำนวนหลายเนาะอย่างเช่นคือขายเรือนสองสามชั้นจั่งซี้แสนดอลลาร์เนาะคันตีเป็นเงินกีบก็พันล้านแล้วมันก็คือว่าจำนวนหลายฉะนั้นเพิ่นก็เลยแบบเว้าเป็นอ่าเลขที่มันจะน้อยลงอย่างเช่นเงินดอลลาร์หรือเงินบาทอันนี้ตามความรู้สึกเนาะก็จะขายเป็นแบบนี้สำหรับเหตุผลข้อที่สองเหตุผลข้อที่สามก็คืออ่าคือพี่น้องรู้เนาะว่าส่วนหลายคนลาวไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยค่อนข้างหลาย Thip คิดว่าแรงงานลาวที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยน่าจะหลายกว่าแรงงานจากอ่าประเทศพม่าหรือว่าประเทศอื่นๆอีกเนาะคืออย่างเช่นในในอ่าประเทศลาวอยู่สวรรค์นี่ก็คือว่าอันดับหนึ่งเนาะที่ว่าไปฝั่งไทยหลายเนาะพี่น้องซึ่งตอนนี้ก็คือสิแม่นอ่าทยอยมาญ้อนโควิดก็หลายแล้วเนาะซึ่งก็คือแบบว่าในเมื่อแบบว่าลูกไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะเวลาเพิ่นฝากเงินมาลาวนี่ก็คืออ่าจะฝากผ่านบัญชีไทยเนาะพี่น้องคือแบบว่าคนคือคนอยู่บ้าน Thip นี้เพิ่นจะมีบัญชีไทยฉะนั้นเพิ่นก็จะหาฝากเงินมาลาวอย่างเช่นอ่าพี่น้องคนที่ว่าอยู่ไทยก็โอนเข้าบัญชีไทยแล้วก็เพิ่นก็จะเบิกเงินบาทให้อยู่พี่เนาะฉะนั้นก็เขาก็จะเอาเงินบาทไปใส่เนาะพี่น้องแล้ววันนี้เงินบาทนี้เอาไปใส่ได้อย่างเช่นเนาะคนแบบอยู่บ้านนอกของนาคือแบบจุ Thip อยู่จั่งซี้เนาะหรือว่าแถวเขตบ้าน Thip เอ่อคนส่วนหลายที่ได้เงินมาเพิ่นก็จะมาเฮ็ดเรือนบ่หรือว่าซื้อรถไถบ่อ่าอุปกรณ์แบบ อ่าจักรสูบน้ำบ่อิหยังจั่งซี้ที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินก็จะขายเป็นเงินบาทเนาะเช่นอันนั้นไม้เฮ็ดเรือนเนาะก็จะขายเป็นกีบแหน่เป็นบาทแหน่อย่างเช่นอ่าอิหยังก็เขาเอิ้นว่าไม้เนาะไม้เส้นหั้นนะ Thip ถามมื้อนั้น Thip ยังมาเฮ็ดเถียงเนาะเขาจะขายเป็นโต้เนาะเส้นหนึ่งขายเป็นคู่คู่ หนึ่งพันหกร้อย บาทจั่งซี้เนาะพี่น้องหรือว่ารถไถก็ประมาณ สี่หมื่นเจ็ด ห้าหมื่นบ่อิหยังประมาณนี้แล้วก็อ่าปั๊มน้ำบ่อันนี้ก็ขายเป็นเงินบาทเนาะอย่างเช่นปั๊มน้ำที่อยู่หน้านะก็ซื้อเป็นเงินบาทแล้วก็มีอิหยังอีกอันน่ะอุปกรณ์อื่นๆคือกันเนาะเป็นจักรตัดหญ้าตัดหยังก็จะไหลเป็นเงินบาทเนาะส่วนหลายเป็นเงินบาทฉะนั้นการที่ว่าเราได้เงินบาทมาแล้วเราใช้อยู่ในลาวนี่ก็คือว่าสะดวกสบายมีความต้องการหลายเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเหตุผลข้อที่สามเนาะบัดนี้เหตุผลอ่าข้อต่อมาหรือว่าเหตุผลข้อที่สี่เนาะอย่างเช่นถ้าแบบอ่าคนลาวเนาะอย่างเช่น Thip Thip บ่ได้เฮ็ดธุรกิจหยังหรือว่าบ่ได้บ่ได้แบบว่าค้าขายเนาะแต่ว่าถ้าแบบได้เงินกีบมาเอ้ยได้เงินบาทมาบางเทื่อก็เก็บไว้เนาะเพื่อหยังเนาะพี่น้องถ้าตอนแต่ก่อนถ้าแบบบ่ได้เอ่อด่านปิดจั่งซี้เนาะส่วนหลายก็สิแบบมักไปเที่ยวไทยเนาะอย่างเช่นเมื่อก่อนอยู่เวียงจันทน์ก็สิมักไปอ่าเที่ยวหนองคายหรือว่าเที่ยวอุดรเนาะอ่าว่างๆก็สิมักไปกับครอบครัวส่วนหลายที่มักไปซื้อหนังสือจั่งซี้เนาะอ่าคันที่ไปพู้นซื้อหนังสือก็ต้องใช้เงินบาทไทยข้ามฝั่งไทยก็ใช้เงินบาทไทยแม่นบ่ได้เงินบาทก็เก็บไว้เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นหยังเงินบาทจึงใช้ในลาวได้เนาะอ่าเหตุผลตัวนี้หรือว่าอีกหลายๆอย่างการซื้อขายอื่นๆเนาะหรือว่าเฮ็ดอื่นๆแม้กระทั่งเนาะเหตุผลข้อต่อมาแม้กระทั่งที่ตอนนี้ก็เคลื่อนไหวกิจกรรมช่วยเหลือสังคมแม่นบ่พี่น้องคืออย่างเช่นวัดจั่งซี้เนาะคือแบบว่าหลายคลิปเนาะที่ว่าที่ไปถวายเงินอย่างเช่นวัดบ้านบากส่วนหลายก็สิให้เป็นเงินบาทเนาะเพราะว่าเพิ่นอ่าสร้างเพิ่นเอิ้นเป็นเงินบาทอย่างเช่นเฮ็ดสีหน้าสองข้าง เจ็ดหมื่น แม่นบ่ เจ็ดหมื่น บาทเพิ่นก็ไล่เป็น เจ็ดหมื่น บาทถึงจะจ่ายกีบได้แต่ก็เพิ่นก็ไล่ตามเรทเงินเป็นหมื่นบาทอยู่ดีอย่างเช่นที่มีเงิน หกหมื่น เหลืออีกสองหมื่นหนึ่งที่จะจ่ายเป็น เจ็ดหมื่น แม่นบ่เหลือหมื่นหนึ่งก็ต้องไล่เรทให้เป็นบาทเนาะพี่น้องเอาเรทเท่าบาทอันนี้ก็คือเหตุผลที่ว่าเป็นหยังเงินกีบเอ้ยเงินบาทไทยจึงใช้ในลาวได้เนาะพี่น้องแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเหตุผลเนาะที่ว่าอันน่ะเงินบาทยังมีความต้องการในลาวเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเหตุผลหลักๆเนาะที่ที่คิดว่าเป็นหยังเงินบาทไทยจึงสามารถนำใช้ในลาวได้เนาะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเหตุผลที่อาจจะเว้าบ่หมดเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้สำหรับพี่น้องที่ว่าถามมาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อเนาะก็ตอบประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับในความรู้สึกของ Thip หรือว่าในความคิดของ Thip เนาะส่วนคำถามอื่นๆถ้าพี่น้องอยากรู้หรือว่าอยากให้ Thip อ่ มาเฮ็ดคลิปอีกก็สามารถถามเข้ามาได้เนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจที่มีให้เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อถ้ามักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ Thip เนาะเป็นกำลังใจให้ Thip เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย